ครับ สวัสดีนะครับสำหรับแฟนพันธุ์แท้ของ S-ERUM Cosmetics ครบรอบ 16 ปีนะครับสำหรับผู้ที่ใช้ครีมน้ำนมพอกหน้าใสของผมนะครับ S-ERUM Cosmetics วันนี้จะมาจับรางวัลนะครับ ก็จะเป็น iPad นะครับมินินะครับ ก็จะมาจับว่าใครจะเป็นผู้โชคดีนะครับ เหลืออีกนะฮะอีก3รางวัลเป็นวันนี้เป็นรางวัลที่ 13 นะครับอีก3รางวัลก็มีของรางวัลรอคุณอีกเยอะเลย เพียงคุณดูกติกาเข้าไปใน Facebook นะฮะของ S-ERUM Cosmetics แล้วก็ดูกติกาแล้วก็ส่งเข้ามา คุณก็จะมาอยู่ในนี้นะครับ แล้วก็จะเป็นผู้โชคดีหนึ่งในนั้นนะวันนี้จะเป็น iPad นี้นะครับ ผมขอจับวันนี้นะครับ วันนี้ที่จะจับก็คือคนที่โชคดีได้แก่ แทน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  นี่นะครับ ผู้ที่โชคดีประจำสัปดาห์ที่ 13 นะครับ นี่ได้ไปแล้วนะครับ iPad mini ครับ คุณก็จะได้ใช้ iPad อย่าง มีความสุขนะครับยังไงนะครับ รีบส่งเข้ามาครับเหลืออีก 3 รางวัลนะครับ ก็ใกล้จะเข้ามาแล้วนะครับ ยังไงเจอคลิปหน้าครับ ยินดีสำหรับผู้ที่โชคดีกับ S-ERUM Cosmetics ครบรอบ 16 ปีนะครับ กับ iPad mini สวัสดีครับ